มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกสะกดคำควบกล้ำ ตร ค่ะ ต ร เอีย ม เตรียม ต ร อึ งอ ตรึง ต ร อี ตรี ต ร ไอ ไตร ต ร โอ งอ ตรง ต ร อัว จอ ตรวจ ต ร อู ตรู ไม้เอก ตรู่ ต ร แอ แตร ต ร อิ ตริ ต ร อ งอ ตรอง ตริ ตรอง หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ